เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา สำนักงาน ปปช.ประจำจังหวัดลพบุรี เข้าร่วมการแถลงข่าวผลการดำเนินงานของสำนักงาน ปปช.ภาคหนึ่ง และสำนักงาน ปปช.ประจำจังหวัดในเขตพื้นที่ภาคหนึ่ง ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมนนทบุรี สาม อาคาร สี่ สำนักงาน ปปช.โดยในเดือนนี้มีประเด็นที่แถลงข่าวผลการดำเนินงาน สาม ด้านด้วยกัน ได้แก่ ด้านป้องกันการทุจริต ในประเด็นความก้าวหน้าเกี่ยวกับการดำเนินการเรื่องที่แจ้งเข้ามายังศูนย์ป้องปรามการทุจริตแห่งชาติ สำนักงาน ปปช.หรือ ศูนย์ ซี ดี ซี ของจังหวัดลพบุรี และประเด็นการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐเพื่อป้องกันการทุจริตเชิงรุกและด้านปราบปรามการทุจริต เรื่องที่คณะกรรมการ ปปช.มีมติชี้มูลความผิดระหว่างวันที่ หนึ่ง เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สาม คดี รวมถึงด้านตรวจสอบทรัพย์สิน